โอ้ ลมมาอย่างแฮง เอาเกือบบ่ทัน พี่น้องครับ ได้เวลาเตรียมเนื้อที่ไถปลูกมันนาครับผม มันนากิโลละ 3 บาทแล้วครับ แถวกาบเชิงครับ พอดีมีโรงงานอยู่ใกล้บ้าน หัวส่ำขิงกระไส้เขาก็เอาไปขายได้แล้วครับ โอ้โห ครับผมพี่น้อง ชีวิตยังพอมีหวังครับผม ปลูกมันนาครับ กิโลละ 3 บาทแล้วพี่น้อง อยู่แถวตำบลตะเคียน มื้อนี้คาดว่าฝนสิตกอีกพี่น้อง ว่าน้องคาดการณ์ว่า เพราะว่ามันย่อย ย่อยมาแล้วรอบนึง ฝนเปียกเข้าพี่น้องจนว่าแตกซานะโม พอดีผมใส่งานนาไว้นะครับ ผมใส่งานนาพูดงานพุ่นไว้ แล้วก็ปลูกมันนาไว้หม่องนี้ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย อุ้ย ปวดหลัง ก้มปลูกมันตีพี่น้อง มันละเมื่อยแฮง เจ็บกระดูกกระเดี่ยว หมู่เขาปลูกกัน 10 กว่าไร่ปีที่แล้ว เขาได้เงินเกือบ 2-3 แสนครับผม เพราะว่าเขาเล่น เขาลงปุ๋ยเคมีครับ โอ้ งานใดที่บ่ใส่ปุ๋ยฮองพื้น เพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดเด้อ บ่ต้องเฮ็ดดอกว่าซั่น ไอ้ปลูกมันนา คันงานใดปุ๋ยถึงนี่ ขี้ไก่สอบหนึ่งต่อไร่ แล้วก็อันนี้นะพี่น้อง ไอ้ปุ๋ยยูเรียกับ 0060 มาผสมกันแล้วก็หว่านครับผม พี่น้องเมื่อยบ่ว่าแต่ ดินก็แห้งแล้วนะครับเนาะ บ่าวน้องก็สิได้ตัดลำมันแล้ว มื้ออื่น ทักทายกันนะพี่น้องเอ้ย ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม บ่าวน้องกินข้าวแล้ว หนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนครับผมพี่น้อง เมื่อยฮ้อนปวดแอวครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องก็นอนอยู่เถียงไฮ่เถียงนาคือเก่าครับผม ทำการแสดงครับผม สิปลูกมันนาครับ เดี๋ยวมันได้ผล บ่าวน้องเคยปลูกแล้ว วังสมัยนาจำอยู่ทงพูนครับผม มันได้ 2 บาท 2 บาท 15 ตังค์ โอ้ย งานได้บักหลายครับผม งานใดบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็คือว่าล่ะครับผม งานใดที่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไร่ละกระสอบเนี่ย โอ้ มันลงหัวได้เร็วครับ มันน่าลงหัวเร็วครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ โอ้ เงินเนาะครับ ก็บ่มีหักได้พี่น้อง ราคาคัน 2 บาท 70 ก็ 2 บาท 70 บ่หักคือข้าวนะครับผม ข้าวคือโปะ ข้าวนี่ ข้าวหอมมะลิปนข้าวเม็ดแดงนะ เพิ่นว่าไปแล้วแต่สิติครับผม เอาครับพี่น้องไป บ่าวน้องสิพาไปสามมันจักหน่อย ย่างไปเบิ่งทางพุ้นเนาะครับเนาะพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอน ฉันมาเล่นละคร ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปพี่น้องครับ สู้เท่าที่ยังมีลมหายใจอยู่ เฮ็ดหาไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะครับเนาะ แต่ก่อนก็ปลูกไร่หนึ่งก็ได้ 6-7 พันแล้วครับ 10 ไร่ก็ โอ้ ตัวบ้าเด้อพี่น้อง มันเกือบ 3 บาทกว่า <coughs> เอ้า รถกระบะหนึ่งอะครับ บอกเลยพี่น้อง รถกระบะหนึ่งอะ เต็มหมื่นกว่าบาทนะ บ่อยากเว้าครับผม แต่ก่อนนี่ 5,000 เพราะมันแพงเนาะครับเนาะ รถพูนรถกระบะหมื่นกว่าบาท 12,000 ครับผม บ่าวน้องก็สิเอาลำมันไว้เอาแนวดอกว่าปลูก พาย่างเบิ่งครับผม หม่องปลูกมันไว้ ตกแท้ๆ ลูกนี้พี่น้อง มืดตึ๊บมาเลย โอ้โห แล้ววะเนาะ ทันการปลูกมันบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย หมดสิทธิ์ โอ้ย หิวน้ำเด้ บาดทีนี่ อู้ หมดสิทธิ์เลย ฝนตกมา จื้น มื่นรวยๆ ลงเลย หาใหม่ก่อนนะ พี่น้องผม โอ้ย ยังบ่ทันเอารถขึ้นเลย คาแต่งุมบักหอยอยู่ โอ้ย งุมบักหอยนี่ หัวหนึ่งครับผม ให้น้องโอม โอ้โห เดี๋ยวผัดหนึ่ง ผัดเปรี้ยวหวาน ไปเอารถไถขึ้นก่อน โอ้ย หาแบกใหม่ก่อน มันจะค่ำ ตาย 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 นี่ครับมันนา <coughs> มันสำปะหลัง ฝนตกดีคักดีแน่เนาะ โอ้ ไป <coughs> โอ้ย เอารถไถขึ้นก่อน พี่น้องเอ๋ย ไร้สาระอีกแล้ว ว่าสิปลูกมันนาเอง รถติดลม เขาเจ้าว่าไร้สาระ <laughs> อุ้ย บ่ว่ากัน บ่ว่ากัน เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนครับ ว่าสิสั่งลำมันนี่ เออ อุ้ย